แล้ววันนี้เราถึงที่ Beijing Zoo แล้วนะคะ zoo ที่ใหญ่ที่สุดเขามีสัตว์ที่มัน endemic แล้วอะมันจะใกล้ไม่มีแล้วอะ
เมียจ๋าขอถามว่าเราจะใช้เวลากันกี่ชั่วโมงฮะที่นี่
ไอ้กะว่าแค่ไปดูสัตว์ที่จะใกล้ไม่มีแล้วอะ
0,000อ่ะ
especially panda เพราะว่าทริปนี้ครั้งแรกบริมาก็เลยบริต้องดูปันด้าโอ้ยดูดูดูคนมาเริ่มมาแล้วนะ
นะ
ไอจะไม่คุยแล้วไอจะไปแล้วนะบริ
อุ้ยเยอะเนี่ย อุ้ยคนมากันเยอะเลยฮะตอนนี้ มากันเพียบแล้ว โอ้โห มืดฟ้ามัวดินมากันแล้วนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะเป็นวันธรรมดานะครับคนเยอะนะครับเนี่ย โอเค let's go
เคาน์เตอร์นี้คือ自动讲解器ก็หมายความว่าคือ automatic explanation device หมายความว่าภาษาไทยคือ
เครื่องฟังค่ะ
เครื่องที่เขาจะ อธิบาย automatic นะคะเราถึงจุดไหนเขาจะ detect แล้วเขาจะ
บอกข้อมูลเรา
ใช่สัตว์นี้คืออะไรนี่เรื่องเกี่ยวกับสัตว์ตัวนี้อันนี้อยู่แค่ rent นะอยู่ไม่ได้ซื้อนะอยู่แค่เช่าเช่าก่อนแล้วค่อยจ่าย
เข้าใจแล้วครับเมียโอเค let's go โอ้โหเด็กๆมาเที่ยวกันเพียบเลยนะฮะ เด็กๆมาทัศนจรกันเพียบเลยนะครับนึกถึงตอนที่ผมเป็นเด็กๆเลยนะครับผม เวลาได้ออกมาเที่ยวนะฮะ มีความสุขมากๆเลยนะฮะ
คุณตั๊ก เขามา field trip ค่ะเด็กๆเหมือนที่เมืองไทย
โอเคโอเคโอเค เจ๋งดีนะ
ไปเลยค่ะ
โอเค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 
ไปฝั่งนู้น
โอเคค่ะไปไปไป นอนสบายเลย ไม่รับแขกเลย โธ่เพื่อน มาตั้งไกล
มาหน่อย
หันหลังให้กล้องเลยเพื่อนเอ้ย เพื่อน
ทุกคนค่ะรู้ไหมคะแพนด้าตัวนี้5 ขวบนะคะเขาชื่อไบเทียนค่ะ
ที่ภาษาจีนไปเทียนความหมายคืออะไรคะ
คือกลางวันค่ะ
เขาชื่อว่าไปเทียนภาษาจีนไปเทียนหมายความว่า daytime
ตอนกลางวัน
ตอนกลางวันไอคิดว่าถ้าตั้งชื่อวันนี้เขาคงเกิดที่ตอนกลางวัน แม่เขาชื่อ小白兔
อ๋อ
white rabbit
ครับเมียจ๋า
กระต่ายสีขาว
เมียจ๋าเราคือ
แป๊บนึง
เราสามารถจะบอกกับเขาได้ป่ะว่าให้เขาเนี่ย หันหน้ามาหากล้องหน่อย
เมื่อกี้ไอก็พยายามแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้เขาคุยกันยังไง
แต่ดูตอนนี้ดิยูจ๋า
คือตอนนี้เขาคง
ไม่รับแขกเลยอ่ะ
เนี่ยขาเขาขยับไม่ขาเขาขยับแล้วนะจริงๆแล้วก็มีตัวหนึ่งชื่อผู้ชายนะคะ
หันหลังอย่างเดียวเลย <laughs> อืม อืม
พ่อโตกว่าเขาข้อมูลตรงนี้อยู่บอกว่าเขาเกิด2013ก็ขวบหมายความว่าโตกว่าเขา3 ขวบใช่ไหม
ครับเมีย
ชื่อแล้วมันน่ารักมากเลยอะชื่อเหมิงตา
<laughs> เมืองตา
ใช่แม่เขาชื่อเหมิงเหมิงก็หมายความว่าอาจจะเฉินไอจาบริอาจจะต้องไปเจ้าจ้า ไอแบบนี้
ดูไปที่เราเขาแค่โชว์ก้นแต่ดูหน้าของ
ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวลืมชื่อแล้ว
เริ่มชื่อโอเคเราไปดู
โอเค
ที่โชว์หน้า
นอนอย่างเดียวเลยนะเพื่อน เอาให้เต็มที่เลย พอมองผ่านกล้องแล้วก็ ตัวอาจจะไม่ค่อยใหญ่นะฮะแต่พอมองด้วยตาจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยนะครับผม ไหนคะ
ชื่อแพนด้า
ไปช่วยถ่าย
อันนี้ชื่อแพนด้า นี่ชื่อแพนด้า
อืม
และเดี๋ยวมันมีหนึ่งตัวเขาชื่อกูกู
เหรอคะ
ต่อไปนี้หมามิจะเรียกว่าอยู่ชื่อหลงใช่ไหมหลงหลง
No
หลงเอ๋อ
ยูจ๋า
หลงเอ๋อ
No
เมียจ๋าเมียจ๋ากูขู่ที่เขาอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ฮะ กูปู่อยู่นู่น
มันไม่ห้ามบอกป๊าป๊าว่าอยู่ไหนนะ
ดูง่ายเพราะว่าเขาสีดำสีขาวโอเคป๊าป๊าไปดู
ห้ามบอก
อ่ะโอเคโอเค
ป๊าป๊าจะเจอกุ๊กกูไหมกุ๊กกู
อุ้ยอึแล้วครับเนี่ย โอ้โชคดีมากๆเลยนะฮะ ได้มาเจอตัวที่ตื่นนอนแล้วนะครับผม ขยับเขยื้อนได้แล้วนี่นี่นี่ กินแล้วกินแล้วกินแล้วนี่ กินแล้วนี่ นี่ งับ งับ
เมื่อกี้อยู่สังเกตไหมที่เราเดินมาผ่านไปหลายที่แล้วอ่ะอยู่เห็นคุณไลฟ์สดอยู่
ใช่ฮะ
ใช่ อาจจะเขาไลฟ์อยู่ที่เสี่ยวหงซู ที่เดี๋ยวนี้ใช้กันเยอะแยะมากมายรวมกับที่คุณมาเลยด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ หรือว่าอยู่ใน TikTok
อืม
เป็น TikTok ของเมืองจีนอ่ะ
ดูแพนด้า
ที่เมื่อกี้บอกอ่ะอันนี้คือ Beijing Zoo ที่มันใหญ่ที่สุดใช่ไหมแล้วเขามีแพนด้าเยอะแยะมากมายนะแพนด้าที่ใหญ่ๆไม่ใช่มันทุกที่มี
ครับเมีย อืม
ก็เลยอาจจะคนที่มันอยู่ไกลๆมาไม่ได้ก็เลยเขาผ่านไลฟ์เขาช่องเขามันดูได้ไง
โอเคโอเค
ที่เมื่อกี้บอกว่า Giant Panda เป็น อีกหนึ่งอยู่ในสัตว์ที่มันจะใกล้ไม่มีแล้วอะที่มาแร
จะสูญพันธุ์ใช่ไหมครับเมีย ใจแอนแพนด้านะ ตัว ใหญ่
Giant Panda หรือว่า Red Panda ที่อ่านข้อมูลมา
ๆครับ
ก็แหละคิดว่าแหละก็เลยคุณอย่าดูกันเยอะอยากเก็บภาพไว้ ที่อ่านข้อมูลมานะเขาบอกว่า Giant Panda ให้มีแต่เขาอะที่อยู่ที่เมืองจีน แล้วเมืองจีนเขาก็มี relationship กับประเทศอื่นใช่ไหมเขาอาจจะ rent ให้เขาหรือว่าให้เขาไปเลย ก็เหมือนที่เชียงใหม่มีใช่ไหมคะ
ใช่ครับเมีย
แต่ว่ามันไม่ใช่ Giant นะ คือ Panda
อืม
ชื่ออะไรนะอยู่ที่เมืองไทยอะ
จำไม่ได้ครับเมียจ๋า
โอเคที่เขาก็เหมือนมี rent เขา rent หรือว่าเขาให้เมืองไทยอันนี้ไอไม่รู้นะลืมไปแล้ว แล้วก็ที่อ่านข้อมูลมาเขาบอกว่า
อืม
Giant Panda ปกติเขาคลอดลูกจะเป็นฝาแฝด แต่ว่าโดยตรงที่ nature ของแม่เขาเขาแค่ดูแลหนึ่งตัวได้
ครับ
ก็เลยสอนมาก็เขาจะปล่อยหนึ่งตัวให้เขา bye bye ไปเลย แล้วแพนด้าเขาเป็นแม่ที่ดูแลลูกอย่างดีเลยนะเขาจะ take care ให้อย่างดี แล้วส่วนมากก็เขาจะอยู่กับลูก3 ปี ลูกเขาจะ independent ได้แล้วเขาจะไปอยู่ส่วนตัวเลย
โอเค ครับ